วันนี้แม่อูพาท่านผู้ชมมาดูบ้านสวนวัยเกษียณที่ดินขนาด 2 ไร่ 1 งาน 19 ตารางวาค่ะตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกใกล้กับถนนหลักรังสิต 305 กรุงเทพนครนายกเพียง 1 กิโลเมตรนะคะ เข้ามาก็จะเจอโครงการของเรา ตอนนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านสวนปลูกต้นไม้อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่ค่ะ มีทั้งหมด 3 แปลงค่ะ ติดถนนสาธารณะหินคุก 6 เมตรนะคะ แปลงที่ 1 ค่ะ ขนาด 2 ไร่ 1 งาน 19 ตารางวา 2,655,000 บาทนะคะ หรือตารางวาละ 2,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะ มาเป็นเจ้าของด่วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เข้ามาโครงการก็จะมีแปลง 1 2 3 นะคะ ถนนสาธารณะเราถมให้เท่ากับที่ดินเลยนะคะ จะเห็นว่าข้างเคียงเนี่ยเป็นที่นานะคะ หินคุกเส้นนี้เราสร้างทั้งหมด 6 เมตรนะคะ วันนี้ก็มาในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะคะ แปลงที่ว่างอยู่มี 3 แปลงนะคะ ก็คือเป็นแปลงหมายเลข 4 ค่ะ รายละเอียดตามผังที่อุขึ้นให้ค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะอยู่ทางซ้ายมือ ด้านหลังเป็นวิวภูเขานะคะ นี่โครงการพัฒนาก็คือลงผลไม้ให้นะคะ เป็นตามแนวเขต จะมีเป็นมะยมฝรั่งนะคะ ตามผังภาพทางอากาศก็คือจะเป็นลำรางนะคะ ด้านหน้าแบบนี้สำหรับที่ปลูกต้นกระท้อนนะคะ มีปลูกต้นกระท้อนมังคุดเนี่ยค่ะ เราปลูกมะยงชิด กล้วย มาในวันที่ 10 ธันวาคมก็ยังมีน้ำนะคะ ระดับน้ำไม่ได้แห้งเลย น้ำที่ผ่านมาก็จะติดกับคลองพลมณีนะคะท่านก็สามารถมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นที่ดินที่พร้อมนะคะ มากๆเลย ระบบน้ำใกล้กับถนน 305 แยกสุพรรณิกาเพียง 2 กิโลเมตรนะคะ จากที่ดินของเรา เดินทางมาจากกรุงเทพ วิ่ง 305 นะคะ จนมาเจอแยกสุพรรณิกาค่ะ กับรถตรง PT นะคะ ก็จะเข้ามาเห็นโครงการเนี่ยค่ะ แยกสุพรรณิกาอยู่ด้านหน้านะคะ แปลงหมายเลข 4 นะคะ วันนี้คือโครงการก็ใช้รถไถปรับแต่งให้เรียบร้อยนะคะทำคันดินให้นะคะ นี่ มีเพื่อนบ้านปลอดภัยนะคะ ใกล้ตลาดนครนายกเพียง3 กิโล 5 กิโลเมตรนะคะ นี่ค่ะ น้ำใสมากเลยนะคะ มาเลี้ยงปลาหรือทำคาเฟ่บ้านสวนเกษตรอยู่ได้เลยนะ นี่มีสะพานให้เรียบร้อยเลยนะคะ2 ล้านต้นๆก็ออกมาสร้างบ้าน ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะคะ อยู่วิถีชีวิตพอเพียงเนาะนี่แปลงนี้ห้ามพลาดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลงมะพร้าวให้นี่ ปลูกไม้ผลเต็มพื้นที่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเสียภาษีที่ดินเปล่านะคะ ท่านที่อยากจะลงทุนกับที่ดินก็ลองมาดูแปลงนี้ได้เลยค่ะ ขนาด2 ไร่ 19 ตารางวาเพียง 2 ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะมาดูแปลงหมายเลข 5 นะคะ แปลงนี้ด้านหน้ากว้างติดถนนสาธารณะเลยค่ะ ขนาดเท่ากันนะคะ ที่ดินตามรูปนะคะ ถ้าสังเกตตอนนี้ก็จะเห็นที่เราไถพรวนให้แบบนี้เนาะเนื่องจากฤดูฝนนะคะ มันก็จะมีหญ้าขึ้นตามปกติ เราก็ไถกลบให้เรียบร้อยนะคะ เป็นที่นาเราถมให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ด้านหลังมีบ่อสระสำหรับไว้เลี้ยงปลานะคะ หรือเป็นแหล่งน้ำไว้กรณีที่มาปลูกต้นไม้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ แปลงนี้ไม่มีลำรางด้านข้างนะ แปลงนี้เป็นแปลงหมายเลข 5 นะคะ ตอนนี้อยู่ตรงที่เป็นสระน้ำนะคะ มาวันที่ 10 ธันวาน้ำก็ยังเต็มนะคะ อยู่ที่ระดับผิวดินนะคะ ขอบบ่อก็คือเป็นความสูงของที่นาเดิมนะคะ แล้วด้านข้างเนี่ยค่ะ เราก็ถมสูงขึ้นมาให้นะคะ ข้างเคียงแปลงหมายเลข 6 ลูกค้าซื้อแล้วนะคะ เราอยู่เป็นแปลงหมายเลข 5 ค่ะ ด้านหน้าติดกับบ้านสวนของเสืออิ่มนะคะ เขาจะแผนทำเป็นคาเฟ่ค่ะ เข้ามานะคะ แปลงของเราก็คือเลี้ยวขวามาถนนสาธารณะกลางแปลง เนี่ยค่ะ 2 ไร่เลยนะ เนี่ย แต่ถ้าท่านที่อยากมาได้ 1 ไร่เนี่ยก็แบ่งชวนเพื่อนมาหารกันได้เลยนะ ถ้าจะให้ถมบ่อหรือยังไงก็คุยกับเราได้เลยค่ะ วิวเขาพรหมณีนะคะ วิวเขานี่ อยู่ใกล้กับตลาดบ้านนา โรงพยาบาลนครนายกนะคะแปลงนี้สวยมากๆห้ามพลาดเลยนี่คือบรรยากาศหน้าแปลงหมายเลข 5 ค่ะ 2 ไร่ 1 งาน 19 ตารางวา 2.66 ล้านนะคะ นี่ ตรงข้ามก็เป็นบ้านเพื่อนของเพื่อนบ้านนะคะ ที่กำลังสร้างคาเฟ่
เพียง2 ล้าน
ค่ะ แปลงต่อไปก็คือเป็นแปลงหมายเลข7นะ แปลงนี้ค่ะ ด้านหน้าติดกับถนนสาธารณะแล้วก็ ท้ายแปลงนะคะ ก็ติดกับแปลงหมายเลข8ของเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งท่านมาทำกำแพงเรียบร้อย แล้วก็มีบ้านน็อกดาวน์อยู่ เรียบร้อยค่ะ เป็นส่วนตัวมากๆนะคะ นี่ แปลงนี้ก็ตามภาพด้านบนค่ะ ก็คือเราจะ มีหน้าติดถนนสาธารณะนะคะ แล้วเข้ามาก็จะมีลำราง ด้านซ้ายมือค่ะ ด้านข้างที่ติดกับเพื่อนบ้านก็ เป็นถมเต็มเลยนะคะ ถนนสาธารณะกว้างมากเลยนะ ตรงข้ามเนี่ยค่ะ เป็นที่นา อันนี้ก็คือเป็นที่เดิมที่เราไม่ได้พัฒนานะคะ นี่ เท่ากันทั้ง3แปลงนะคะ2ไร่1งาน19ตารางวาตาราง2เท่ากันทุกแปลงนะคะ หมายเลข4 5แล้วก็7ขนาด2ไร่1งาน19ตารางวานะคะ เราออกแบบบ่อ แล้วก็ น้ำ ให้ท่านตามที่ชอบใจเลยนะ แปลงนี้ก็มีปลูกต้นมะม่วงให้ด้านข้างนะคะ รอบแปลงเลยแล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะ โครงการปลูกมะม่วงให้แล้วนะคะ มะม่วงรอบแปลงเลยนะ ด้านหลังนะคะ ก็คือเป็นคลองพรหมณีแต่ว่าก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านที่ ถมแล้วก็ทำน็อกดาวน์ขึ้นนะคะ แบบนี้สวยมากเลย รายละเอียดตามผังที่อู้ขึ้นให้เลยนะ มาตอน เที่ยงวันของวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะคะ นัดดูที่ดินบอกแม่อู้ได้ด่วนเลยค่ะ